เขาไม่กลับครับแย่งอาชีพคนไทยคุณผู้ชมหนักไหมฮะก็ไล่จับกันไม่หวาดไม่ไหวเดินออกจากปากซอยบ้านนี่เห็นเลยครับตั้งแผงขายของกันโจงครึ่มบางคนก็มีรถเข็นออกไปขายของทำเหมือนกับประเทศนี้เป็นของตัวเอง ล่าสุดฮึกเหิมไปกันใหญ่แล้วครับคุณผู้ชมครับประเทศไทยของเรากำลังถกเถียงกันอยู่ร่างกฎหมาย Entertainment Complex ใช่ไหมฮะแต่ที่มหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครตอนนี้มีพม่าคอมเพล็กซ์หรือมหาชัยคอมเพล็กซ์เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยไม่อยากจะเชื่อคุณผู้ชมครับ นี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือ Entertainment Complex ของชาวพม่าที่มหาชัย เปิดให้บริการเฉพาะคนพม่าเท่านั้นครับ ผับบาร์คาราโอเกะ เค ที วี โต๊ะสนุก การพนันยาเสพติดแล้วยังซ่องสุมอาวุธสงครามด้วยนะครับ อู้หูปล่อยให้เจริญเติบโตฮึกเหิมกันขนาดนี้เนี่ยได้อย่างไรเป็นข่าวสารที่น่าตกใจมากๆปฏิบัติการกวาดล้างในครั้งนี้เป็นภารกิจร่วมกันของสามฝ่าย ตั้งชื่อโอ้โหอย่างเท่เลยไตรเทพพิทักษ์ไตรหมายถึงสามนะฮะประกอบไปด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระทรวงแรงงานและท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับสนธิกำลังกว่าสองร้อยนายบุกเข้าไปสถานที่ Entertainment Complex ขนาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครคนไทยที่มหาชัยยังไม่กล้าเปิดเลยครับ นี่พม่าเปิดแล้วครับโดยไม่สนใจว่าจะต้องไปขออนุญาตใครหรือจะมีการจ่ายส่วยในพื้นที่หรือเปล่าอันนี้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อน พอเข้าไปตรวจสอบด้านในพบว่าแรงงานต่างด้าว เขาทำสถานที่ตบตาเจ้าหน้าที่ทั้งผับบาร์คาราโอเกะอย่างคนอยากจะร้องคาราโอเกะไม่รู้ว่าร้องเพลงไทยหรือว่าเพลงพม่าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาทเขาถ้าให้บริการสองชั่วโมงฟรีอีกหนึ่งชั่วโมงมีห้อง วี วี ไอ พี เค ที วี สามารถอัพยาเสพติดพร้อมกันนี้พร้อมกันนั้นยังซุกซ่อนอาวุธสงครามเอาไว้อีกต่างหาก หลังจากนั้นก็เข้าไปทำการตรวจค้นพบผู้ที่อยู่อาศัยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ การจับกุมในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ตามรายงานบอกว่ามีสายข่าวของหน่วยข่าวกรองทหารแล้วก็ภาคประชาชนส่งซิกมายังทีมไตรเทพพิทักษ์ให้เข้าทำการตรวจสอบคุณผู้ชม สถานที่นี้ไม่ได้เพิ่งเปิดหรอกครับเปิดมานานแล้วแต่ไม่มีใครจับ เพราะสร้างกันเป็น Entertainment Complex กันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เท่านั้นยังไม่พอจริงๆก่อนที่จะเข้าไปยัง Entertainment Complex ของชาวพม่าในมหาชัยเนี่ยนะครับมีป้ายโฆษณาไม่แน่ใจว่าทีมงานมีภาพขึ้นมาหรือเปล่าฮะ ป้ายโฆษณาติดอยู่หน้าปากซอยเลย กลัวเพื่อนพม่าเนี่ยจำทางไม่ได้ บอกหมดเลยครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาพม่าเนี่ยกำกับเอาไว้ สำหรับพิกัดจุดดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลท่าจีนอำเภอสมุทรสาครย้ำกันอีกครั้งว่าตำรวจและก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่ไปอยู่ไหนครับทำไมถึงต้องให้ส่วนกลางลงมาปราบปรามขนาดนี้
เข้าใจว่าทางพื้นที่เนี่ยมีการเปิดเป็นคาราโอเกะนะครับในลักษณะของผับที่เป็นที่ให้บริการกับพี่น้องแรงงานชาวพม่า แล้วก็เรื่องของการจำหน่ายสุราต่างๆเนี่ยก็คงคงจะต้องมีการตรวจสอบถึงความชัดเจนถึงการอนุญาตว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไร มีโต๊ะสนุกอะไรต่างๆ ที่อาจจะไปเข้าข่ายเรื่องของการเล่นการพนันต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายล่าสุดได้เข้าไปพบยาเสพติดจำนวนหนึ่งนะครับในพื้นที่ที่เข้าใจว่าใช้เป็นคาราโอเกะที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวกำลังตรวจนับจำนวนกันอยู่นะครับว่ามียาเสพติดประมาณเท่าไหร่ตรวจสอบพบแล้วว่าเป็นเรื่องที่ เรื่องจริงแล้วก็มีการนำมาจำหน่ายในพื้นที่นี้จริงนะครับ เราก็จะใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปิดสถานที่นี้ต่อไป
สิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องการรู้ณขณะนี้ใครคือมาเฟียใหญ่ ของมหาชัยคอมเพล็กซ์แห่งนี้ฮะ เพราะว่าแรงงานพม่าชาวบ้านชาวช่องทั่วไปคงเปิดไม่ได้นะครับ แล้วคำถามสำคัญก็คือตำรวจกับฝ่ายปกครองในพื้นที่เนี่ยไม่รู้หรอครับว่ามีสถานที่ในลักษณะนี้ตั้งตระหง่านอยู่ในพื้นที่ของตนเอง